ความรักของโอ้โหมาลูกเรามีคนเดียว
ไม่ไม่ไม่ได้ให้กินหมดทุกคนใจเย็นๆให้เขาเลือกว่าเขาอยากกินอะไร
โอ้โหอะไรเนี่ยมาเป็นร้านขนมปังเลยเนี่ยแล้วนี่ด้วยเหรอไหนโอ้โหราเมง
ราเม งหมูคาสึด้งข้าวญี่ปุ่น
ทงคัตสึ ความรักของแม่วันนี้คิดว่ามีลูกสามคนทูน่าไข่ไก่ทอดเปิดบดเยอะอะไรเต็มไปหมดเลยนะโอ้ยตายแล้วอิ่มยันพรุ่งนี้อ่ะวางไว้เลยจ้ะ
เรามาทายใจว่าลูกจะหยิบอันไหน
เพราะว่าบีบีหยิบอันนี้ก่อนสีสี
ลูกหยิบอันนี้
โดนัทเหรออ่ะ
ใช่ค่ะพี่โมทายว่าน้องจะหยิบอันไหน
พี่โมรู้ใจไหมอันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
ใครแพ้เสียพันหนึ่ง
เฮ้ย
หยิบรีโมทมาปุ๊บวันนี้เสนอเรื่องพอดแคสต์คุยกับลูกก่อนเจ็ดขวบกับน้องบีบีเป็นคลิปที่เฮียชอบที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมามาหน้าบ้านก็เจอโบกับสุธีฮะนี่
อยากให้โบไปดูความรักของแม
ความรักของแม่
่
โอ้โห ความรักของแม่
ว่าหลานอาจจะหยิบขนมอันไหน
พูดเหมือนพี่โมเลย
ดีจะกีบอันนี้
อ่าใคร
ไหน ดูแต่ละเฮ้ย เอาบีบีมาแล้วโบไปรับหลานสิ
สวัสดีค่ะ
ดีหวัดดีลูก
ขอชื่อจูดี้
จู
โอ้โหมันรักกันนะดูดิ
นี่เพราะว่ากโบสั่งไว้ว่า
ถ้าไม่กับคนอื่นต้องกับโบ
โอ้ย ดูมันสั่งหลานนะบีบีแอบดูหรือยัง
แอบด้วยนะ
อุ้ยเขาโกหกไม่เป็นแต่เห็นนิดเดียวใช่ไหม
เย้
เน่
ขอบคุณค่ะมามา
โอ้ลูกมาเตรียมให้หนูกินนะ
โอ้โหกราบแม่
มาและตอนนี้คือช่วงทายใจบีบีหนูชอบชิ้นไหนที่สุด
ทั้งหมดนี้เลย
ใช่ค่ะลูก
สองอันนี้
เฮ้ยมามารู้ใจเขามากอ่ะ
ไม่รู้หิวนะแม่หนูขอกินนี้ก่อน
อ้าว
ได้เลยลูก
ขอบคุณป๊าป๊ามามานะที่ป๊าป๊ามามาดูแลหนูหนูรักสองคนมากเลย
แล้วก็อย่าลืมรักใคร
ตัวเองค่ะ
ทำไมหนูต้องรักตัวเองอ่ะ
เพราะหนูมีแค่ชีวิตเดียว
โอ้โห
ถ้าชีวิตเดียวหายไปก็คือจบแล้ว
จบเลยใช่ไหม
ขอมัมก่อนนะคะ
ไปเลยจ้าอยากกินอะไรกินเลยจ้านี่เป็นไง ซูดเข้าไปเลยค่ะตามด้วยหมูอ้ำ
หมูอร่อย
อร่อยมากไหม
หมูนิ่มมาก
อันเนี้ยเด็ดเลย
ป้าชิมนะ
อืมเฮ้ยดีกินหน่อยอร่อยมากอืม
หนูมีความสุขมาก
อืมบ้าก็มีความสุขอื
หนูชอบอันไหนคะชอบราเมงหรือชอบหมูคะ
ม
ชอบของอันเลย
โอเคค่ะทานเยอะๆนะลูก enjoy นะคะมาจุ๊บนะ
ขอบคุณค่ะ
อืมมาเอาข้าวสารไปแช่เย็นให้ก่อนนะคะ
พรุ่งนี้ความรักของแม่เป็นอะไร รอดู